วัสดีครับเก่าโฮกับ COOKKIMAO ผมโอ้โห สวยมาก
ไม่ติดมือแน่นอน
มือ ไม่มีหัวอย่าแผ่วอย่าแผ่ววันนี้ ไม่มีมอทรงมอไซค์ <laughs> แปลกที่แปลกตาวันนี้มาอยู่อีกร้านนึงนะครับก็คือร้านติดลมหมูทอดปลาร้านะครับนี่จำได้ไหม เจ๊ตุ๊กเจ๊ตุ๊กนะถ้าเห็นหน้าเจ๊ตุ๊กนี่แสดงว่าต้องมีสูตรเด็ดเคล็ดลับแน่นอน วันนี้ตุ๊กจะมาเผยเลยนะครับหุงข้าวเหนียวยังไงนะ ให้นุ่มทั้งวันใช่ไหม
ใช่ค่ะ
ขายได้ทั้งวันเลยอ่ะผมบอกเลยว่าที่ร้านผมเนี่ยไอ้ติดลมหมูทอดปลาร้าเนี่ยวันหนึ่งใช้ข้าวเหนียวเยอะไหมประมาณ สี่สิบกิโลก็เกือบเกือบกระสอบอ่ะ
ใช่ค่ะ
อ่าแล้วนุ่มทั้งวันนะลูกค้านี่ทักมาทุกคนเลยเสียงเดียวกันเลยเหนียวติดมือ <laughs> ไม่ใช่นะครับ แดกไม่ได้ไม่ใช่นะครับแล้วมันนุ่มใช่ไหมไม่ติดมือนะครับเดี๋ยวแป๊บนึงนะครับโทรศัพท์ใครเข้าไม่รู้
ใช่ค่ะ
<laughs> โอเคครับก็จะแนะนำ เริ่มต้นเลยตั้งแต่ ใช้ข้าวเหนียวยังไงใช่ไหมใช้ข้าวเหนียวตาอะไรนะครับ
ตาสามกระติบ
สางกระติบเดี๋ยวขึ้นรูปให้ดูเลยสางกระติบไม่ได้สปอนเซอร์นะผมบอกเลยแต่ว่าใช้ตัวนี้แล้วก็คือแช่ไม่นานใช่ไหม
ใช่ค่ะ ไม่ต้องแช่ค้างคืนไง
อ่าแล้วก็
เราแช่อ่า
นุ่มทั้งวันไม่แพงด้วยใช่ไหม
ใช่ค่ะ
กระสอบเท่าไหร่ตอนนั้นซื้อ
แปดร้อยห้าสิบตอนนี้
อ่าแต่ว่าผมซื้อเยอะนะผมได้ราคานี้แต่ถ้าเกิดคุณไปซื้อที่อื่นอาจจะแพงกว่านิดนึงนะครับมาเริ่มต้นมันยังไงมันแช่ไงอ่ะ
ใช่ค่ะ เราก็ต้องล้างข้าวเหนียวให้สะอาดก่อน แล้วก็แช่
ก็คือซาวทีนึง
ซาวล้างทิ้งแล้วก็
แล้วก็แช่
แช่ประมาณหนึ่งชั่วโมงนะคะ ถ้วยหนึ่งเนี่ยประมาณหนึ่งกิโล อันนี้แช่ทั้งหมดสามกิโล เอาน้ำมาให้ท่วมข้าวเหนียว
เอาน้ำให้ท่วม
พอได้หนึ่งชั่วโมงก็
ทิ้งไปเลยไม่ใช่เอาไปนึ่งนะครับอ่ะงี้ง่ายๆก็คือสรุปให้ก็คือแช่หนึ่งชั่วโมง
นึ่งได้เลย ค่ะ ค่ะ
น้ำก็คือใส่อะไรก็ได้แล้วให้น้ำมันท่วม
ท่วมข้าวเหนียวอ่า
อ่าให้น้ำท่วมข้าวเหนียวพอนะไม่ต้องให้ท่วมบ้านนะ
ไม่ต้องท่วมร้าน
โอเคครับแล้วทีนี้ก็ครบชั่วโมงปุ๊บ
ก็
ก็เอาไปนึ่งได้เลยใช่ไหม
นึ่งได้เลยค่ะ
มาดูตอนนึ่งเลยดีกว่า โอเคครับนี่เดี๋ยวจะบอกปริมาณน้ำเลยนะเห็นไหมบอกละเอียดเลยนะเอาว่าเอาไปที่ขายเลยใช่ไหม
ใช่ค่ะ
อ่ะ หวดเอ้ยไม่ใช่ดิหม้อ หม้อใส่นี้นะอ่ะดูใส่น้ำมาแล้วไหนครับอ่ะบอกหน่อยบอกหน่อย
<laughs> ใส่น้ำประมาณสองกิโลครึ่ง คือน้ำมันไม่ให้ไม่ให้ท่วมขึ้นมาบนหวด เวลาที่มันเดือดไม่งั้นนะข้าวเหนียวตูดข้าวเหนียวมันจะแฉะ
มาดูเลยมาดูปริมาณมาดูปริมาณ
ค่ะ ก็
ก็เกือบเกือบครึ่งอ่ะนะ
ค่ะ
อันนี้ใส่อะไรเข้าไปด้วยนะ
ก็นี้เราใส่ใบเตยให้มันหอมขึ้นมาที่ข้าวเหนียว
ใส่ ปกติไม่ใส่นะพอออกออกคลิปใส่เลยอ่ะ
ไม่ใส่ทุกวันเลยคะนี่นี่นี่อยู่ในตู้ใส่
ใส่ใส่ใส่อยู่แล้ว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 หยอกหยอกหยอกเอาประมาณนี้น้ำสองกิโลครึ่งก็สองพันห้าร้อย
ค่ะสองพันห้าร้อย
ชัวร์หรือเปล่าเนี่ยเรามั่วติดต่างขึ้นมาวะเนี่ย
ไม่ติต่าง
อ่าโอเคก็ประมาณไม่ไม่ถึงครึ่งเทเฮียนะไม่ถึงครึ่งที
ใช่ค่ะ
หายด้วยทีอ่ะสีไงต่อ
อันนี้ก็จุดไฟ
จุดไฟโอเคไฟไฟยังไงไฟยังไง
ก็ไฟไฟเราไม่ให้ไม่ให้ไม่ให้แรงมาก ก็พอน้ำเดือดเราต้องผ่อนไฟให้มันเดือดแค่ไม่พุ่งอ่ะ ไม่งั้นเวลามันเดือดอ่ะมันจะเดือดขึ้นมาที่หวด ทำให้ตูดข้าวเหนียวแฉะ
คือหมาย หมายถึงว่าพอมันน้ำเดือดปุ๊บเราก็เบาไฟ
เบาให้มันเดือดพอพอเดือดกลางๆปูดปูดค่ะ
ให้มันเดือดแบบว่าปุดๆแบบว่าน้อยๆหน่อยคือผ่อนไฟ
ค่ะ ผ่อนไฟลง
ผ่อนนานไหมไฟเนี่ยผ่อนนานไหมต้องดาวต้องอะไรไหม ไม่ใช่นะครับหมายถึงว่าผ่อนให้มันไฟเบาลงอ่ะเดี๋ยวมาดูเลยดูของจริงเลยดีกว่าอ่ะเดี๋ยวรอมันเดือดแป๊บนึงนะครับอ่ะโอเคครับนี่นะหวดไซส์นี้นะ ใหญ่อยู่ใช่ไหมหวดใหญ่นะอ่ะ
หวดใช้ใหญ่
ทีนึงที่ใช้มันเท่าไหร่อ่ะลองตัก
สองกิโลค่ะ
สองกิโลก็คือ
นึ่งนึ่งประมาณ
ขวดหนึ่ง หนึ่งถ้วยค่ะ
หนึ่งหนึ่งถ้วยนี่คือประมาณโลหนึ่งเหรอ
อืม
ใช่ค่ะ
ใช่ค่ะ
อ๋อคือทีละสองโลเลย
เออนึ่งทีสองโล
อ๋อคือน้ำเนื้อตักเข้าไปได้มันไหลลงไปเอง
ค่ะเดี๋ยวเราไปล้างไงคะ
เดี๋ยวเราไปล้างข้าวเหนียวค่ะ
เอาไปล้างอีกรอบหนึ่งอ่าโอเคไปล้างไปล้างไปล้างซาวมาเจ็ดนาทีใช่ไหมหรือว่าจนกว่าน้ำใส
เราต้องไปล้างอีกรอบ มันจะไม่มีกลิ่น ไม่ น้ำใสอ่ะเพราะว่าค่ะ
จนกว่าน้ำใสล่ะ
ใช่
อ๋อนี่นี่มาแล้วมาแล้วขึ้นมาแล้วขึ้นมาแล้ว
อ่า
โอ้นี่เทคนิคอ่ะเนี่ย
ไม่นั้นมันเดี๋ยวมันจะมีกลิ่น
อ๋อ นี่ทำไปอย่างนี้จนกว่าน้ำจะใส
ค่ะ
แล้วก็เทน้ำทิ้งค่ะเทน้ำ
อ่านะ
อ๋อโอเคเทน้ำทิ้งไปเลยข้าวเหนียวเอาไว้นะข้าวเหนียวข้าวเหนียวไม่ต้องเททิ้งนะ
อ่า ไม่เททิ้ง
แล้วก็ล้างน้ำต่อไป
อ๋อล้างน้ำเปล่าจนกว่าน้ำจะใส
อ่า
อ๋อเหมือนล้างยางนิดนึงว่างั้นเถอะ
ประมาณสองรอบค่ะ
เหมือนล้างเหมือนซาวข้าวอะค่ะ
เอาเหมือนซาวข้าว
ค่ะ
ประมาณสองรอบก็น่าจะได้แล้วเนาะ
อืม
ได้แล้วค่ะเพราะว่าข้าวเหนียวไม่ได้แช่ค้างคืน
เออ อ่า
มันก็จะไม่มีกลิ่นมาก
เราแช่แค่ชั่วโมงเดียวสูตรนี้นี่การันตีใช่ไหมซื้อที่อื่นเนี่ยน่ารำคาญติดมงติดมือใช่ไหม
ใช่ค่ะข้าวเหนียว
ที่นี่ติดหมดเลยหน้าตาหน้าเนยเฮียแดกติดหมดเลย <laughs> ไม่ใช่นะพูดเล่นพูดเล่นร้านกูแท้ๆอ๋อนี่ไงเริ่มใสแล้วน้ำมันใสแล้ว
ก่อนที่เราจะไปนึ่งต้องเอาน้ำออกให้หมด
อ่าเอาน้ำออกให้หมดก่อนที่จะไปนึ่งนะน้องเขาบอกใช่ไหมเอาให้พอสะเด็ดน้ำเฉย
อืม อ่า
จะไปตั้ง
ๆอ๋อนี่คือจะนึ่งได้เลยใช่ไหม
ใช่ค่ะ
พ่อน้ำ
อ่ะดูนะพอมันเดือดอย่างนี้แล้วปุ๊บอย่างนี้ใช้ไม่ได้
ใช้
ได้
ยังไม่ได้มันแรงไป
ใช้ได้ แรงเกินไป
แรงไป
ค่ะ
นะครับ
เดี๋ยวมัน
ก็เททิ้งไปเลยไม่ใช่เบาไฟหน่อยเบาไฟเอาเบาไฟนิดนึงนี่บอกละเอียดยิบเลยเนี่ย
อ่า
อีกนิดนึงมาเปิดข้างๆร้านกูได้เลยเนี่ย <laughs> อันนี้อันนี้ก็ยังเดือดอยู่นะก็ใช้อย่างนี้เลย
อ่ะ ยังเดือดค่ะ
ได้
แต่
อย่าง
อยู่ได้
ว่าไฟมันเบาแล้ว
นี้แหละ ค่ะ
อ่าก็ใส่ไปเลย
อ่ะ
ใส่ข้าวเหนียวไป
อ่า
ทันทีที่ที่เมื่อกี้เราซาวเรียบร้อยแล้วใช่ไหม
ค่ะ เนี่ยเพราะว่าคือสมมติว่าถ้าไฟแรงปุ๊บมันท่วมอย่างเงี้ยหวดข้างๆเนี่ยหวดมันจะไหม้เร็ว
อืม อ๋อหัวจะไหม้
ใช่แล้วข้าวเหนียวมันก็จะ
จะทำให้ข้าวเหนียวแฉะ
แฉะติดื
อ มก็คือต้องใช้ไฟเบาๆอ่ะมาดูมาดูไฟมาดูไฟไม่น่าเห็นนะครับ
ติดหวด ใช่ค่ะ
<laughs> อ่าได้อยู่อ่ะ
อ่าแล้วก็ปิดฝา
ประมาณ
สิบ
ประมาณห้านาที
กี่นาที
สิบห้านาทีค่ะ
ค่ะ
สิบห้านาที
ห้านาทีแล้วเราก็ค่อยพลิกกลับอีกรอบหนึ่งก็อีกห้านาที
อ่าโอเคสิบห้านาทีแล้วค่อยกลับอ่ะเดี๋ยวมาดูสิบห้านาทีโอเค
ค่ะ
นี่ครับนี่ก็เกือบสิบห้านาทีนะประมาณสิบสามนาทีแล้วนะครับนี่ นี่สัญญาณใช่ไหมสัญญาณ
ใช่ค่ะ
สัญญาณคือยังไงคือ
รอให้ควันขึ้นมา
เนี่ยใส่นะรอบ
ควันขึ้นทางข้างๆอย่างนี้นั่นคือเหมือนว่าจะต้องกลับแล้วรอบแรกใช่ไหมอ๋อทีนี้ก็คือกลับ
อ่า
พลิกกลับค่ะ
พลิกกลับ
อ่ะกลับแล้วเจอกันเฮ้ยไม่ใช่อ่ะกลับยังไงกลับยังไง
<laughs> กลับข้าวเหนียว
กลับข้าวเหนียวกลับข้าวเหนียวอ่ะดูวิธีกลับเทคนิคโอ้ดูดูโอ้โหคล่องแคล่วไหม
ไม่ อ่า
โอ้โห
ก็ปาดข้าวเหนียวลงไปค่ะ
อ่า
อ่าคือหมายถึงว่าคดมันหน่อยใช่ไหม
อ่าครับ
ใช่ค่ะคนให้มันเข้ากัน
ก็คือกลับหัวกลับหางมันเสร็จแล้วก็คดมันหน่อย
ใช่
ไม่
อ๋อนี่คือเทคนิคพิเศษเลย
อ่าใช่ข้าวเหนียวใช่ข้าวเหนียวที่เราแช่ไอ้น้ำที่เราแช่ข้าวเหนียวนี่แหละเอามาพรมข้าวเหนียวมาไม่อ่า
เทน้ำ ไม่ต้องเยอะมากนะคะเดี๋ยวแฉะ
ประมาณสักสี่ห้ากระจึกอ่านี่เกินแล้วประมาณห้าหกกระจึก
อ่า อ่าพรม ใช่มา
อ๋อนี่คือเป็นเทคนิคเลยใช่ไหม
ใช่ค่ะ
นี้มันก็จะนุ่มเลยใช่ไหม
ใช่
เดี๋ยวก็ปิดฝา
ใช่ค่ะ
ปิดฝา
รออีกประมาณ
สิบนาทีค่ะ
สิบนาทีก็ได้เลย
ค่ะ
ค่ะ
โอเค รอสิบนาทีนี่บอกทุกหมดเลยทุกกระบวนการเลยใช่ไหม
ค่ะ
โอเคครับตึกข้างๆว่างอยู่ มาเช่าขายแข่งกันเลยได้นะครับ <laughs> นี่ครบอีกห้าไอ้สิบนาทีแล้วใช่ไหมมามาดูเลยนี่คือเสร็จสมบูรณ์แล้วนะครับเปิดเลยครับเปิดเลยครับ โอ้โห สวยมาก ผู้ชมเป็นงั้นแหละร้านกูไง <laughs> อ่ะแล้วไงต่อ
อ่ะอ่ะอ่ะกลับ
กลับอีกรอบนึงค่ะเพื่อให้เอาข้าวเหนียวขึ้น
กลับอีกรอบหนึ่ง นี่ก็คือสมมติเสร็จจะต้องใส่กระติกเลยเพื่อเพื่ออะไรรู้ไหม
ค่ะ ก็เราก็จะเอาไปใส่ถุงแพ็กเกจไง
แค่นั้นเลยไม่ไม่
ความร้อนข้าวเหนียวกระติกอะมันช่วยเก็บความร้อนใช่รักษาเก็บความร้อนอ่าเทใส่กระติกเลยค่ะ
อ๋อ รักษาอุณหภูมิอ๋อโอเค วันนี้คือร้อนมากเลยนะ
ใช่
แล้วแล้วแล้วคือบรรจุได้เลยไหม
บรรจุได้เลยค่ะเด็ก
ร้อนร้อนอย่างนี้บรรจุดีใช่ไหม
ดีค่ะมันจะบี้ง่ายเวลาที่เรากดแนบใส่ถุงแล้วมันก็จะแพ็กเกจง่าย
อ๋ออ่ะโชว์โชว์หน่อย
อย่าปล่อยให้เย็นนะคะเดี๋ยว
ของที่ร้านนี้ชั่งเท่าไหร่นะ
ร้อยห้าสิบกรัม
ร้อยห้าสิบกรัมนะครับนี่ผมมาตรฐานนะครับเสร็จแล้วแพ็คเลยแล้วค่อยค่อยเก็บตอนที่แพ็คเสร็จใช่ไหม
แพ็คเลยค่ะ แพ็คเสร็จแล้วก็แพ็คเก็บใส่กระติกเอาไว้อีกทีหนึ่งค่ะ
ค่อยเก็บ จะได้นุ่มทั้งวันเลย อ่ะดูเนี่ยฮะนี่มันจะแพ็คง่ายด้วยเพราะว่าข้าวเหนียวมันยังนั่นอยู่ใช่ไหม
ใช่ค่ะ
เนี่ยนะนะสองร้อยกรัมไปเลยนะครับเป็นไง
ร้อยห้าสิบ
ไม่เพราะอะไรรู้ไหมนี่ออกกล้องไง <laughs> ให้เยอะหน่อยเว้ย <laughs> โอ้โหดูดิสวยงามเลยนุ่มมาก นุ่มมากนะครับแต่ร้อนชิบหายไปแล้วนะครับผมอ่ะสมมุติคนที่ไม่ได้ค้าขายใช่ไหม
ค่ะ
ทำไงครับ
ก็ถ้ามีกระติบก็ซื้อใส่กระติบก็ได้นะคะ
อ่าก็ปิดฝาไว้เลยก็นุ่มทั้งวันเหมือนกันหรือถ้าเป็นใส่กระติกนี้ก็ได้ครับปิดฝาไว้
อ่าปิดฝาไว้ ใช่ค่ะ ใช่ซื้อกระติกใบเล็กๆก็ได้นะคะไม่ใช่เป็นกระติบแต่กระติบแบบมันไม่เก็บความร้อนเหมือนกระติกนะ
อ่า
อ่าค่ะ
กระติบกระติกอะไร <laughs> งงไปหมดนะครับมามาเราชิมหน่อยดิว่ามันนุ่มจริงหรือเปล่าโม้เขาหรือเปล่า
<laughs> อ่า
โอ้โหแต่ดูก็รู้เลยนะครับเนี่ย
อ่า
ว่า ว่าร้อนนะครับ <laughs> อ่ะแต่
<laughs>
ขั้นแรกคือมือ
ไม่ติดมือแน่นอนข้าวเหนียวเราฮะ
ไม่มีติดมือเห็นไหม อ่ะปุ๊บไม่มีตามปุ๊บมาโหถือว่าโอเคนะ
ค่ะ
อ่ะดูนุ่มป่ะ รู้แล้วทำไมขายดี <laughs> นะร้านร้านผมเองผมอวยได้นะครับ
อวยอวยกันเอง
แม่บ่อยผมไม่ขายอยู่แล้วนุ่มมากนุ่มแบบนุ่มเลยอ่ะ
อืม
แล้วข้าวเหนียวเป็นเม็ดนะดูดิไม่ไม่หักด้วย
ค่ะ
ดูดิ สีก็สวยด้วยนะไม่ไม่เหลืองเขาเรียกใช่ไหมมาครับถึงเวลามาชิมแล้วนี่ชิมก็ต้องชิมกับอะไรอ่ะนี่เลยครับ product ของร้านติดลมหมูทอดปลาร้ามีอะไรบ้างเดี๋ยวไล่ให้ดูเลย ไหนๆก็ไหนๆแล้วขอ tie-in สักนิดนึง <laughs> นี่ครับนี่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 ไก่ทอดเกลืออันนี้หมูก้อนทอดนะอันนี้หมูเค็มทอดโอ้โหเป็นไงอันนี้สันคอย่างนะครับนี่สันคอย่างนี่คอหมูย่างนี่สันคอทอดสามชั้นทอดโอ้โห product เพียบเขาเรียกมาครับ กินเนี่ยข้าวเหนียวร้อนนี่นะดูดิ ข้าวเหนียวเราหุงเมื่อกี้นะมาครับเอามันมันไหมมันมันก็ต้องเป็นคอหมูย่างนะครับ ขออนุญาตใช้มือนะมือล้างแล้วนะครับ ปลาร้าเลยครับจ้ำเข้าไป ไปเลย ไม่รู้จะพูดอะไรดี ข้า <laughs> วเหนียวนุ่มมากนะครับตามที่บอกไปเลยเมื่อกี้เมื่อกี้ให้สูตรแล้วนะตัวคอหมูย่างเนี่ยออกหวานๆเค็มๆปลาร้าเนี่ยเปรี้ยวๆเผ็ดอร่อยมาก อีกอย่างที่ผมชอบจริงเลยก็คือหมูเค็มนะครับเนี่ย ดูของที่นี่ดิจะบางๆหน่อยนะดูหมูเค็มที่ต้องกินอะไรนี่เลย จ้ำกับแจ่ว โบราณไปครับขาดอะไรไม่ได้ครับข้าวเหนียวดิไปครับเดี๋ยวกินงี้ สุดท้ายเลยอันนี้ไม่ค่อยกินโชว์ให้ใครดูนะครับนี่ไก่ทอดเกลือถึงนี้ก็ทีเด็ดนะบอกเลย ทีเด็ดเจ็ดย่านน้ำซูชิเลยซูชิเลยมา product เรามีหลายตัวนะครับไงก็กดสั่งเอาดูนะไปครับ โอ้ควันยังขึ้นอยู่เลยข้าวเหนียว <laughs> ดีจริงๆไม่รู้จะพูดอะไรดีผู้หาว่าโอยร้านตัวเองนะครับคุณลองสั่งดูแล้วกันแล้วเสร็จเรียบร้อยนะครับวันนี้ก็มาเรียกได้ว่าแจกเต็มๆเลยนะข้าวเหนียวใครจะไปทำสร้างงานสร้างอาชีพได้แน่นอนแล้วใครเอาไปทำแล้วขายได้ขายดีก็อย่าลืมทักมาบอกกันบ้างนะครับผมจะได้แบบว่าชื่นใจหน่อยเจ๊ตุ๊กได้ชื่นใจหน่อยใช่ไหม
ค่ะใช่ค่ะ
เรียกว่าสร้างงานสร้างอาชีพเลยนะครับอร่อยทุกอย่างเหมือนเดิมเลยเจ๊ตุ๊กดูแลอยู่ที่นี่นะครับ อ่ะเดี๋ยวผมระหว่างที่ผมกำลังกระดกนะครับเจ๊ตุ๊กก็ฝากร้านหน่อย
ค่ะ ได้ค่ะ
อ่าคนที่นี่ให้เจ๊ตุ๊กดูแลนะครับ
ค่ะ
ผมว่าอย่าแผ่วอย่าแผ่ว ไปฝากเลย
ก็ ฝากร้านเอ่อติดลมหมูทอดปลาร้าสาขาเหม่งจ่ายด้วยนะคะก็สั่งผ่านได้ทางออนไลน์ก็มี GrabFood ไลน์ แมน foodpanda แล้วก็โรบินฮูดกดสั่งกันมาเลยนะคะ <laughs> ขอบคุณค่ะ
นะเป็นไงพอดีเป๊ะกับการกินเหล้าของผมหมดพอดีเลย <laughs> ก็ฝากด้วยนะครับนี่ก็เป็นอีกธุรกิจหนึ่งของผมนะครับจริงๆก็ถ้ามาที่นี่ยังไม่เจอผมแน่นอนนะครับเพราะร้านเปิดเช้า ก็มีป้ากับน้องๆดูแลนะครับอร่อยทุกอย่างจริงๆนะครับไงก็ฝากด้วยครับฝากกดไลค์กดแชร์ subscribe ด้วยครับเจอกันคลิปหน้าครับ
บ๊ายบายค่ะ <laughs> อ่าอันนี้ใส่ให้